กลิ่นลง โรงพยาบาล กลิ่นล้าง หลากหลายมาเยือน
คำว่าลดความเหลื่อมล้ำดูจะกลายเป็นคำยอดฮิตในยุคสมัยนี้ สะท้อนมาจากนโยบายรัฐบาลชุดปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการออกกฎหมายเก็บภาษีมรดก มาถึงกฎหมายภาษีที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง เพื่อหวังให้เกิดกระจายประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจ เพื่อสังคมเป็นรูปธรรม ในขณะที่สิทธิประโยชน์ของคนทำงาน ที่เรียกกันว่ามนุษย์เงินเดือน รวมถึงมนุษย์แรงงานขั้นต่ำ ก็ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมานาน ในการแก้ไขให้ได้ประโยชน์เท่าเทียมกัน จึงเป็นจังหวะที่หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ต้องการให้เกิดการแก้ไข เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในแง่ประโยชน์ที่จะได้รับในฐานะคนทำงาน
เหตุร้ายกับมนุษย์ทุกรายที่เกิดหลากหลายต่างทุกระทม
เมื่อมองจากประเด็นกฎหมายประกันสังคมฉบับใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งอยู่ระหว่างการรอประกาศใช้นั้น ได้กำหนดนิยามคำว่าลูกจ้างหมายความว่า ผู้ซึ่งทำงานให้นายจ้าง โดยได้รับค่าจ้าง ซึ่งครอบคลุมไปถึงกลุ่มคนทำงานบ้านที่เป็นแรงงาน ทำงานโดยได้รับค่าจ้าง และมีนายจ้างที่ชัดเจน แต่ล่าสุดกลับมีกระแสข่าวเกิดขึ้นในทำนองที่ว่า คณะอนุกรรมการจัดทำร่างกฎหมายลูกของกฎหมายประกันสังคม จะไม่ให้ลูกจ้างทำงานบ้าน เข้าสู่การประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แต่จะให้เข้ามาตรา สี่สิบ แทน ความไม่พอใจและต้องการเรียกร้องของบรรดาแม่บ้านจึงเกิดขึ้น
ตัวประกันสังคมเนี่ยมันขึ้นกับพรบประกันสังคมนะครับก็จะมีกฎหมายที่กำหนดไว้ว่าประชาชนที่เป็นลูกจ้าง หน่วยงานของเอกชนนะครับหรือว่าลูกจ้างของภาครัฐที่ไม่ใช่ข้าราชการเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้ประกันสังคมทีนี้ประกันสังคมมันก็จะมีเงินที่มาจากผู้ประกันตนสามส่วน นะฮะก็คือจากผู้ที่ประกันตนเองนะฮะเจ็ดร้อยสิบบาทแล้วก็นายจ้างก็ต้องจ่ายเจ็ดร้อยสิบบาทนะครับแล้วก็รัฐบาลจ่ายเพิ่มอีกประมาณสี่ร้อยสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นเงินที่เข้ามาในระบบประกันสังคมทั้งสามส่วนเนี่ยต่อเดือนนะถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งกองทุนนี้ค่อนข้างใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองว่าภาพรวมประกันสังคมของไทยเป็นไงเป็นไงบ้างเนี่ยก็คือกองทุนใหญ่มาก นะครับส่วน สิทธิ์หรือว่า ประสิทธิภาพอะไรก็มาว่ากันอีกทีนึงนะครับ
มีดบาดแขนขาดเลือดสาดเก็บเอาชิ้นส่วนใส่ถุงแช่เย็น
ลูกจ้างทำงานตามบ้านที่อยู่อาศัยนั้น ต้องการเข้าประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม เนื่องจากมีนายจ้างชัดเจน และลูกจ้างส่วนมากเป็นผู้หญิง เมื่อเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมา สามารถไปพบแพทย์ได้ ในขณะที่บางคนถูกนายจ้างหักเงินเดือน หรือถึงขั้นไล่ออก เนื่องจากไม่สามารถทำงานบ้านได้เต็มที่ นอกจากนี้แม่บ้านยังไม่สะดวกในการใช้สิทธิ์บัตรหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ส่วนใหญ่แล้ว แม่บ้านล้วนมีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัด จึงต้องย้อนกลับไปขอรับการตรวจที่ภูมิลำเนาเดิม หากได้เข้ามาตรา สามสิบสาม ใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลจะเกิดความสะดวกมากกว่า และได้รับสิทธิ์คลอดบุตรได้อีกด้วย ในกรณีเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมา นายจ้างตัดสินใจไล่ออก แม่บ้านคนนั้นก็ยังมีเงินพอประทังชีพ ก่อนจะได้งานใหม่มาทำ แต่ถ้าเข้ามาตรา สี่สิบ แล้ว การไปพบแพทย์ แล้วต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ก็จะได้รับเงินชดเชย จากการขาดรายได้เพียง หกร้อย บาท นั่นหมายความว่า สิทธิประโยชน์รวมถึงความมั่นคงในการทำงาน ตามหลักประกันสังคมในชีวิตมีความแตกต่างกันมาก ปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างใดมาเป็นเวลานานแล้ว ปัจจุบันมีลูกจ้างทั้งคนไทยและคนต่างชาติ ที่ทำงานอยู่ตามบ้านเรือนที่พักอาศัยต่างๆทั่วประเทศ รวมกันประมาณ สอง ล้านคน จากผลการสำรวจตามหมู่บ้านจัดสรรในบางแห่ง พบว่ามีลูกจ้างทำงานบ้านมากถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
โดยพื้นฐานของของคนไทยนะถ้าไม่ได้ทำงานอะไรเนี่ยก็จะมีสิทธิ์พื้นฐานของกองทุนสามสิบบาทอยู่แล้วนะครับ นะแต่ทีนี้ถ้าใครมาเข้าประกันสังคมเนี่ยด้วยกฎหมายมันยังไม่ ไม่ได้แยกให้มันชัดเจนนะก็คือว่าไม่ได้เป็นในลักษณะของ ทฤษฎีขนมชั้นที่ตัวเองมีสิทธิ์พื้นฐานแล้วก็ถ้าจ่าย ประกันสังคมเพิ่มน่าจะได้สิทธิ์เพิ่มเนี่ยมันไม่ใช่อันนี้อันนี้ประเทศเรายังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทก็ต้องมาใช้สิทธิประกันสังคมทีนี้สิทธิประกันสังคมขึ้นกับสองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อเดือนที่ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาต้องแยกนะฮะไม่งั้นมันก็จะ ไปใช้เงินในกองทุนอื่น นะครับคือเขาจะไม่เขาไม่หมายความว่าเราใช้สามสิบบาทแล้วก็มาจ่ายประกันสังคมทบเพิ่มแล้วได้สิทธิ์ที่ดีกว่าแต่ถ้าเราเข้าประกันสังคมปุ๊บสามสิบบาทเราหมดสิทธิ์เลย นะสามสิบบาทนี้สำหรับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ เราหมดสิทธิ์ใช้เพราะนั้นเนี่ยเราต้องมาใช้ประกันสังคมประกันสังคมก็มีเงินแค่สองร้อยยี่สิบห้าบาทต่อเดือนที่ฟีดเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงต้องแบ่งแบ่งล็อกนะครับแล้วก็ถ้าโรงพยาบาลที่ เป็นสมาชิกหรือว่ารับผิดชอบดูแล นะครับเงินไม่พออย่างเงี้ยนะฮะเขามีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นจำจำเป็นที่เขาจะต้องบริหารจัดการตรงนี้ก็เลยต้องแยก
ไม่เพียงสิทธิในการเบิกจ่ายและการสร้างความมั่นคงในการทำงานหรือหางานเท่านั้น หนึ่งในสิทธิของผู้ประกันตนที่มีการพูดถึงมากอีกจุดหนึ่งก็คือ ยามเจ็บไข้ได้ป่วย การได้รับการรักษาจากแพทย์ หรือได้รับการให้บริการจากสถานรักษาพยาบาล ยังคงมีความแตกต่าง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชัยพุทธวงศ์ ภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มองว่า เรื่องการรักษาตามสิทธิประโยชน์ในการประกันตนนั้นมีสิทธิแตกต่างกันแน่นอน เพราะจำนวนเงินที่จ่ายของประกันสังคม มีความแตกต่างกันเมื่อเปรียบเทียบกับการจ่ายเอง หรือใช้สิทธิ์อื่นๆ ซึ่งโรงพยาบาลก็ต้องดูแลควบคุม ไม่ให้ขาดหรือเกิน และในเรื่องของมาตรฐานในการให้บริการแตกต่างกันอยู่แล้ว แต่ในส่วนของคุณภาพการรักษานั้นก็ขึ้นอยู่กับแพทย์ที่รักษาด้วย
ในระยะยาวเนี่ยหลายคนมองว่ามันเกิดปัญหาเพราะมันต้องจ่ายเงินกลับมาที่ผู้ประกันตน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีหลายฝ่ายที่เคยแนะนำนะครับว่าถ้าบริหารจัดการกองทุนนี้แล้วให้เกิดผลกำไรมากขึ้น นะผลกำไรที่เกิดจากกองทุนนี้จะเข้ามาช่วยผู้ประกันตนได้นะครับแต่ทีนี้มันมี หลายปัจจัยเรื่องความเสี่ยงแล้วก็ half life ก็หมายหมายถึงว่าผู้ประกันตนที่เข้ามาเนี่ยบางบางคนก็เข้ามาระยะสั้น นะครับเช่นผู้ใช้แรงงานที่ทำงานได้หกเดือนเนี่ยก็ต้องออกไปอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเงินเขาก็จะขาดเพราะนั้นมันมันจะไม่นิ่งนะฮะ นะเพราะนั้น การบริหารจัดการของ กลุ่ม ซี อี โอ ผู้บริหารเนี่ยจำเป็นต้องเข้ามาดูเรื่องตรงนี้ฮะแล้วก็ความเสี่ยงในอนาคตที่เกิดขึ้น
จากคำพูดที่ว่าไม่มีของฟรีในโลกใบนี้ หรือของดีราคาถูกก็ไม่มีในโลกใบนี้ ดูจะเป็นเรื่องจริง และยังสะท้อนต้นทุนการใช้ชีวิต รวมถึงต้นทุนในการได้รับสิทธิประโยชน์ ทั้งในแง่ความมั่นคงในการทำงาน และในแง่การได้รับการรักษาพยาบาล ที่ยังคงมีความแตกต่างกันตามหลักการที่ว่า จ่ายมากย่อมได้สิ่งที่ดีๆ ทั้งที่เห็นจับต้องได้ หรือรู้สึกได้นั่นเอง
ก็มีข่าวหลาย ข่าวนะครับที่ผ่านมาแล้วก็มีงานวิจัยนะฮะไม่ว่าจะเป็นของ หน่วยงานของรัฐที่ทำวิจัยด้านนี้ด้วยแล้วก็ของภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนที่ตรวจสอบนะครับก็พบว่าบริการ ทางการแพทย์ของประกันสังคมเนี่ยรู้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนะครับถ้าเทียบกับสิทธิ์อื่น นะเพราะนั้นเนี่ย ทีมผู้บริหารนะครับหรือว่าบอร์ดของประกันสังคมต้องปรับปรุงโดยด่วนนะครับ แล้วก็เพิ่มทางเลือกหรือว่าเปิดช่อง ให้กับโรงพยาบาลนะครับที่ บริการไม่ดีเนี่ยนะฮะก็ต้อง eliminate ออกไปก็คือต้องหยุดไม่ให้ไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับส่วนโรงพยาบาลที่มีศักยภาพก็คงต้องขอร้องนะครับให้รับ ประกันสังคมให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับ ผู้ประกันตน นะครับรายย่อยหรือว่าคนอื่นเนี่ยได้ใช้ศักยภาพของโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูง
โรงพยาบาล ลานยมบาล ลานยมพยาบาล นางพยาบาล โรงพยาบาล ลานพยาบาล นางพยาบาล ลานพยาบาล โรงพยาบาล